จริงเหรอ
แม่ใช้ก็
งั้นไม่ต้องเอา
ก็ถ่ายลาเต้
เอาละเต้ครับ เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยววันนี้จะมาวัดส่วน
แม่
มันจะถึงเหรอ
สูงกัน นะครับนอกจากจะหนัก
แม่
5กิโลกว่าแล้วฮะ5โลสามแล้วฮะ
พรุ่งนี้แม่เอาสายชาร์จลงมาด้วยนะ เดี๋ยวลืม
ค่ะนอกจากลาเต้จะหนัก 5กิโลสามแล้วนะคะลาเต้จะสูงเท่าไหร่ลูกเอา
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบ
อาชึบ อาชึบ
ยืนตรงได้
ชึบ
เจ็ดสิบเหรอ
เท่าไหร่ลูกไม่สูงกว่า70สิอาชึบ
เฮ้ยโกงแล้วโกง
เรามาพิพิสูจน์กันนะคะ ถ้าแมว ถ้าแมวฉลาดเขาจะเอาเอามือยันผนังเวลาเราเอา เราเอาตัวเขาเข้าไปใกล้ผนัง ถ้าแมวปึกเขาเขาจะเอาหัวนะคะชนมาดูนะคะว่าลาเต้จะ
ฮะ อะไรนะ
จะจะฉลาดหรือว่าจะปึกคะดูลูกอ่า
ยัง
<laughs> จึ๊บอ่าทำไมไม่มือเอาเอามือมายันลูกอ่าจึ๊บอ่าเต้ไม่เอามือมายันเลยเอาใหม่นะลูกนะ วิธีทดสอบแมวฉลาด เวลาเราจับชนผนังเขาจะเอามือ เอามือมาค้ำไว้นะอ่ะดูกันหนึ่งสองสามจิ๊บ
หน้า หน้าแบน
หนึ่งสองสามจิ๊บเอ้
หน้าแบนนะ
ยลูกไม่เป็นไรแต่แม่ก็รักครับแม่ก็รักคร
ลาเต้บัอกไม่ต้องมาคุยเลยว่าลาเต้ปึก
บ ปึกแม่ก็รักเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เผื่อผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ แมวฉลาดเขาจะไม่เอาหัวชนผนังนะคะหนึ่งสองโอ้เดี๋ยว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 แมวฉลาดเขาจะไม่เอาหัวชนผนังหนึ่งสองสาม
เอ้ยเอาเอาอาดันอยู่
เฮ้ยฉลาดแล้ว
แค่ข้างหนึ่ง
อืมฉลาดแล้วนะอืมอืมเยี่ยมมากอืม.